สวัสดีครับ
ดีครับ
ตีท้ายฟาร์มวันนี้แล้วก็ อยู่กับฟาร์มกรรไกรตัดยากใช่ไหม <laughs> อยู่กับ
<laughs>
Overdose Farm ครับกับพี่เป้อีกรอบ วันนี้มาในมาดนักธุรกิจด้วย
ครับ
ไม่ค่อยคุ้นตาเท่าไหร่
หนีงานครับ
<laughs> นะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากพี่เป้อีกรอบหนึ่งนะฮะ ว่าอ่ะแป๋งไหนๆมาแล้วก็เอาซะหน่อย
วันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะมาถ่ายตัดไข่นะ เราจะมาปรึกษาธุรกิจกัน แต่สุดท้ายเพื่อนมาแล้วมันมันมีเจาะออกมาพอดีอะครับ ก็เลยอ่ะสักสักหนึ่งคอกแล้วกัน
อ่ะมา พ่อแม่เป็นอะไรพี่
พ่อแม่สบายดีอยู่บ้าน
ผมหมายพ่อแม่งู
ตัวนี้ ตัวนี้พ่อเป็น Blackhead Pastel นะครับ
อือหือ
เข้ากับตัวเมียเป็นโม แต่ว่าไม่ใช่ วาย บี ตัวนี้เป็น Orange Belly เป็นยีนใหม่ที่มันก็ไม่ใช่ยีนใหม่นะ แต่ว่าเป็นเป็นเป็นเบลลี่ที่เมืองไทยยังไม่ค่อยมี
เดี๋ยวนะ อีกทีพี่ยีนอะไรนะยีนอะไรนะ
ปกติแล้วเนี่ย Mojave
ครับ
Orange Belly
อืม
ปกติมันคือ Yellow Belly ใช่ไหมฮะ
อ่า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 
flame มันจะเป็นสีออกเหลืองโทนส้ม
ครับ
แต่พอเป็น Orange Belly แล้วเนี่ย flame มัน flame มันจะดูชัดกว่าครับ สีมันก็จะออกอีกโทนหนึ่ง
ส้มกว่า
ส้มกว่าเดี๋ยวให้ดูตัวแม่
เหมือน high contrast ว่างั้น
ไม่เหมือน high contrast นะ เพียงแต่ว่าสีมันจะต่างกันนิดหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าเอามารวม
อืม
combo super form เขาก็ยังเป็น ivory อยู่ แต่เป็นเป็น ivory ที่สีจะไม่ใช่ขาวนวล
ครับ
มันจะออกมีสีส้มๆกลืนขึ้นมา
ได้ครับ
ฮะ
มีกี่ฟองเนี่ย
โผล่มาโผล่มาสาม
อ่า
มีเจ็ดฟอง
อืม ตัวท็อปชุดนี้ต้องได้อะไรครับพี่
normal ครับ
ผมเหมาหมด ผมเหมาหมดเลยทั้งนั้นไม่ต้องตัด
อ่ะ ไม่ไม่ได้ไม่ค่อยได้ตัดก็ลืมลืมอุปกรณ์
อ่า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 กรรไกรจะซื้อไหมฮะ หรือยังไงดีฮะ
รู้สึกว่ากรรไกรน้องอัพเขาเตรียมไว้แล้วอันหนึ่งนะฮะ
อ่าโอเคโอเค ไอ้มือสั่นๆนี่อยากเล่าป่ะพี่
<laughs> ไม่ได้ใส่แว่นฮะ
อ๋อ
ครั้งก่อนที่ถ่ายไปอ่ะ
ครับ
มันโผล่หัวมาแล้วนะ แต่บางตัวที่ยังไม่ได้โผล่แล้วเราไปฝืนตัดเขาอ่ะ
อืม
ปีนี้แปลกฮะ
อืม
เจอลูกงูมีปัญหาคือไม่ดูดไข่แดง
อืม
เยอะ แต่อย่างเงี้ยพอตัดขึ้นมาเราจะเห็นว่ามันมีฟองละ
ครับ
แสดงว่ามันปลอดภัย พอสมควร เพราะนั้นเราตัดเปิดได้
อีกสักหน่อย คร่าวๆที่พี่เก๋าตั้งกระทู้ขึ้นมาพี่เป้ว่าเกิดจากอะไรงูปีนี้ตายกันเยอะมาก
ครับ ใช่งูปีนี้ออกมาเนี่ย
อากาศไหมพี่
ออกมาแล้วทุกอย่างสมบูรณ์หมด
ตายยกคลัสยังมีครับบางคนอ่ะ
ฟักไข่ออกมาแล้วตามจำนวนวันก็เรียบร้อยไม่มีอะไร
อืม
แต่ว่ากำหนดถึงวันออก
อืม
ห้าสิบห้า วัน ห้าสิบหก วันไม่ออก
อืม
แล้วหลายๆคนก็ฝืนตัด เพราะ
จริงๆควรตัดหรือไม่ควรตัดครับ
เอ่อ คือถ้าจริงๆมัน มัน ห้าสิบห้า วันมันตัดได้นะ
อ่ะสมมุติสามใบนี้ห้าสิบห้าแล้วควรตัดไหมถ้าลักษณะไข่เป็นแบบนี้แล้ว
ถ้าเกิดว่าปีนี้ยังไม่เจอ
เนี่ยอย่างสามใบนี้อ่ะ
ปีนี้ยังไม่เจอเคสแปลกๆ
ครับ
ผมตัดหมดนะครับ
อืม
แต่ว่าพอเจอเคสแปลกๆ ก็ไม่ค่อยจะอยากตัดสินใจตัดสักเท่าไหร่ ส่วนมากช่วงนี้เนี่ย ทุกคลาสเราจะปล่อยให้มันเจาะเองเลย
ครับ
เพื่อความปลอดภัย คือถ้าเขาเจาะเองเนี่ย เวลาเราเปิดดูเนี่ย เราจะเห็นเลยว่ามันจะมีฟองขึ้น
อืม
แล้วเส้นลงเส้นเลือดอะไรเนี่ย มันจะไม่ ไม่ออกมาแดงให้น่ากลัวฮะ
ครับ ใช่
อันนั้นเราก็ตัดได้ ข้อนี้ลุ้นก็ Blackhead โม Orange Belly Pastel ถ้าเกิดมีแถมมาก็งั้นๆ ก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ เพราะว่า คอมโบนี้ปีนี้เป็นปีแรกที่ผมตัดนะฮะ
มี super form ไหมครับ
super form ของ Blackhead ก็มี super form ของโมก็มี
อืม
super form ของ Orange Belly ก็มี
อือหือ
ทุกอันมี super form หมด แต่ว่าข้อนี้จะไม่มี super form โผล่มาให้เห็น
อย่างวายบีกับ วาย บี เนี่ยพื้นฐานคือออกมาเป็น Ivory และอย่าง Orange Orange เนี่ยพี่ออกมาจะเป็นยังไงครับก็เป็น
ใช่ครับ
super form เขา
Orange Belly กับ Yellow Belly ก็เหมือนกันนะครับ ออกมาก็เป็น
เป็น Ivory เหมือนกัน
เป็นเป็น Ivory เหมือนกัน แต่อย่างที่บอกไปคือ Ivory โทนสีอาจจะไม่เหมือนกับ
ครับ
อ่า Yellow Belly
อืม
เข้ากับ Yellow Belly
อืมตัวนี้โคบัว
ปีนี้ราคา วาย บี ดีมาก
อ่า Y
ดีมากครับ
วาย บี มันเก็บไว้เข้ากับอะไรมันก็สวยอะฮะ ก็
แถมทำงูขาวได้อีกพี่ใช่ปีนี้ปีนี้
นิยมกันขึ้นมา
วาย บี ขายเยอะมากครับจะไม่มีขายแล้วพี่หมดหมดแล้ว
มีเท่าไหร่แปงก็ขายหมดใช่ไหมครับ
หมดครับไม่เหลือครับ
อืม
ก็ประมาณ
อืม
Blackhead โม อะไรเงี้ย คือเนื่องจากมันปีแรกที่ผมทำเลย ต้องรอมันออกก่อนนะฮะถึงฟันธงได้ว่ามันคืออะไร
ครับ ปล่อยไหม
ประมาณนี้
ไม่ตัดนะ
อันนี้ก็เออ
อย่าดีกว่า
ยังไม่ตัดดีกว่า เดี๋ยวผมโชว์ตัวที่เมื่อวานได้ดีกว่า
ครับอ่ามามาเด็ดเด็ดเลยเด็ดเด็ดเลย มาแล้วมา
โอเค
มา พี่ปิดฝาไหม ไม่ต้องเนาะ
ไม่ไม่เป็นไรครับ
อืม
อ่า
super normal
คอกนี้ พ่อเป็น pastel blackhead แม่เป็นแค่ blackhead นะฮะ ออกมาถือว่าโชคดี ไม่มี normal เลย
อือหือ
ก็เป็น blackhead แทบทั้งนั้น แล้วก็ได้ซูเปอร์มาสองตัว ก็ตัวนี้ อันอันนี้ถ่ายถ่ายบนมือได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับผม
อ๋อโอเค โอเค
รายการผมถ่ายได้ฮะ
โอเคครับ ตัวนี้เป็น super blackhead นะครับ หัวจะดำปี แล้วก็ลายข้างตัว มันจะมันจะบีบให้เล็กลง ถ้าเปรียบเทียบกับตัวที่เป็น blackhead ธรรมดาไม่ยังไม่ได้เป็น super form
จะดำกว่านี้ไหมครับ ถ้าพ้นสักคาบสองคาบ เปลี่ยนไหม สี
คิดว่าไม่น่าจะเปลี่ยนเยอะอะครับ ไม่น่าจะเปลี่ยนเยอะ
อืม
น่าจะใกล้เคียง
โอ้โหลายเป็นสีทองเลย
แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Pastel Super Blackhead อ่า ผู้เมียบีบให้เลย
ขายยังเนี่ย
ฮะ
ไปแล้วดิ
ความลับ อ้าว เมียครับ
เมียด้วย เมียขายผู้เก็บตามสไตล์
เมียเก็บผู้ขายสิ อ่า
อ๋อ
อ่า เมียครับ
อ้าวเมียคู่นะครับ เมียคู่
เมียคู่ครับ
เมียคู่
ข้องนี้ ตัวเมียเยอะนะ เมื่อวานกดบางตัวไปก็ตัวเมีย เมีย
อือหือ เมียไปสามแล้ว
ยังหมดคอกเลยไหม
เมีย
หมด
Female maker Female maker ครับ อ่า อันนี้ตัวผู้ตัวเดียว
อ่าผู้มาตัวหนึ่งแหลมมาตัวหนึ่ง
สี่ตัวเมียหนึ่งตัวผู้ โอเคครับ ขายง่ายครับ
อันนี้น้ำจิ้มพอนะพี่ น้ำจิ้มพอ
โอเคประมาณนี้ครับผม
ก็เทปหน้าวันเสาร์ผมไม่ได้มานะวันเสาร์ผมมีเดินแบบ
โอเคครับ
ก็เลยไม่ได้มา
เดี๋ยวไปชม
ได้ครับ เจอกันเทปหน้า ครับ
สวัสดีครับ